จากนั้นนะคะไปเบิงต่อกันที่พื้นที่นะคะของทางร้อยเอ็ดค่ะที่หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะนายชัชวาลเบญจศิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประกอบพิธีเฮ็ดบุญตักบาตรและถวายสัตย์ปฏิญาณตนเป็นข้าราชการที่ดีเนื่องในโอกาสมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลทหารตำรวจข้าราชการและประชาชนชาวร้อยเอ็ดร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน โดยในพิธีเทือนี้มีการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายพระพรชัยมงคลพิธีดุอานะคะในศาสนาอิสลามและพิธีอธิษฐานภาวนาในศาสนาคริสต์เพื่อขอพรให้พระองค์ทรงพระเจริญพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนของข้าราชการทุกระดับให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและยึดหลักธรรมคำสอนของพระองค์ในการเฮ็ดงานหลังจากนั้นก็มีการเฮ็ดบุญตักบาตรค่ะการจัดงานในเทื่อนี้แสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่านอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้ข้าราชการทุกคนตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ในการเป็นข้าราชการที่ดีค่ะ